ค่ะบวงสรวงซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
พี่หนุ่ยเชิญเลย
พี่หนุ่ยก่อน
ค่ะก็เตรียมงานมานานนะคะ
ค่ะ
เตรียมงานมาเป็นปี แล้วก็ตอนนี้เตรียมตัวจะเปิดกล้องแล้ว ก็ยินดีค่ะ เพราะว่านักแสดงก็มาร่วมทุกท่านนะคะ มีทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ให้เกียรติเราอย่างพี่หนุ่มสันติสุขนะคะ
อ่า
แล้วก็น้องแก๊งพระเอกสามท่าน นะคะ รวมถึงหญิงสาวหนึ่งเดียวอย่างน้องหลินนะคะ
อ่า
น้องไบรท์พี่สุเมธ แล้วก็อีกหลายท่าน วันนี้ก็รู้สึก พร้อมที่จะเปิดกล้องแล้วค่ะ
อ่ะเรียกว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเข้มข้นขนาดไหน
เข้มข้นมาก เพราะว่าทั้งบทประพันธ์ก็เข้มข้นอยู่แล้ว แล้วก็บทโทรทัศน์ บทละคร บทซีรีส์ เราก็ได้ นักเขียนบทมือดีอย่างพี่นัทนวลแพงมาช่วยดูแล เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้น ขึ้นไปอีก มีทั้งเรื่องของการย้อนเวลา มีทั้งเรื่องของการไล่ล่า ฆาตกรรม วงการสีกากี
เรียกว่ารวมทุกอย่างอยู่ในนี้
ค่ะ
อ่าฮะเรียกว่ามันจะมีความแบบซับซ้อนของเรื่องขนาดไหนฮะที่มันมันเป็นการย้อนเวลากลับไปกลับ
ค่ะ แต่มันซับซ้อนแต่ว่ามันมันไม่ได้ซับซ้อน มันดูเหมือนซับซ้อน แต่มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ เพราะว่าตัวเอกสองคนก็คือเปลวกับมกร ซึ่งรับบทโดยน้องไบรท์ แล้วก็น้องเคน เวลามันเกิดขนานกันไป แค่เขาอยู่คนละที่ มันไม่ได้ย้อนไปย้อนมาย้อนมาย้อนไป แต่เขาอยู่ด้วยกัน ขนานกัน แล้วเขาก็ข้ามทะลุผ่านตู้เย็นมามาเจอกัน ข้ามกลับไปบ้าง
ผ่านตู้เย็นใช่ไหมฮะเรียกว่าตู้เย็นเป็นสื่อกลางใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
ฮะ
ก็ก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง ย้อนเวลาที่แปลกที่มีตู้เย็นเป็นสื่อกลางค่ะ
อ่าเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของซีรีส์
ย้อนเวลา
อ่า <laughs> เรียกว่าเราก็ได้ผู้กำกับฝีมือดีทั้งสองท่านนะฮะเรียกว่าแอคชั่นเรื่องนี้คือหายห่วงแน่นอน
ใช่ หายห่วงค่ะ
ฮะ
ค่ะ
พี่ผมเตรียมเตรียมเตรียม
พี่โขม ยังไงบ้างครับพี่
พี่พี่โขม
ไว้ยัง
พี่
พี่
ไงบ้างคะ
โขมฮะ
โขมก็จะช่วยวาง character ของตัวละครไว้อย่างละเอียดเดี๋ยวให้พี่โขมช่วยช่วยเล่าถึง
อ่ะพี่โขมฮะยังไงฮะ
ครับก็คือจริงๆอย่างที่พี่นุ้ยบอกว่ามัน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 สนุกมาตั้งแต่ตอนเป็นหนังสือแล้วล่ะของคุณปฏินัยแล้วก็พอมาเป็นบทมันก็เข้มข้นตัวละครมันก็มีพื้นที่ให้ให้เล่นเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสองยุคสมัยที่ ที่เราเราคุยกันไว้ว่าอ่าเราจะไม่ได้ย้อนแค่เสื้อผ้าหน้าผมอ่ะเราจะย้อนในแง่ของทัศนคติสังคมวัฒนธรรม อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีการ พาราเรลของของเวลาที่มันมีมิติในการแสดงในการออกแบบการแสดงได้มากขึ้นรวมไปถึง อ่าทั้งฉากแอคชั่นอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นงาน สนุกในแง่ของมันมันชุมนุมจอมยุทธนะแต่ละท่านแต่ละท่านมารวมกันแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันอันนี้มันแน่
อ่าฮะ มันจะยากง่ายยังไงฮะด้วยความที่มันเป็นแบบเออข้ามเวลาทั้งสองมิติอะไรอย่างเงี้ย
ๆมันไม่ยากมันหนุก
อื
มันมันหนุกอะพอมันหนุกแล้วมันจะไม่ยากถ้าถ้าถ้ามันไม่หนุกแล้วมันจะยากแล้ว
อ่าฮะ
แต่เรื่องนี้มันหนุกไงพอมันหนุกพอเราอ่านบทแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเห็นภาพเลยว่า
ฮะ อืม
เฮ้ยฉากนี้เราจะดีไซน์กันแบบนี้นะคุยกับพี่เฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะหรือแบบ ใช้คำว่ามันท้าทายดีกว่าว่า ไอ้คำว่าย้อนเวลาด้วยตู้เย็นเนี่ย มันยังไงอะมันคงไม่ใช่เข้าไปในเก๊ะแบบโดเรมอนมั้งอะไรเงี้ยเออมันมันมีลูกเล่นอะไรที่เราแบบ แล้วมันยังไม่มีใครเคยเห็น ไอไอเดียเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันทำให้สนุกได้เยอะ
อ่าเรียกว่าอยู่ในมือพี่ผมแล้วแอคชั่นแน่นอนว่ามันจะต้องดุเดือดขนาดไหน
คือต้องบอกว่ามันเป็น action thriller เนาะมันเป็น action thriller มัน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 ในในส่วนของแอคชั่นเราว่ามันต้องเต็มที่แหละมันมันมันสอบตกไม่ได้เรื่องอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นไงความสนุกมันอยู่ที่ทั้งเรื่องที่ว่าอ่าเราจะติดตามความสัมพันธ์ของตัวละครสองคนเนี่ยที่มันเชื่อมกันไว้ด้วยตู้เย็นหนึ่งตู้เนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันนำพาไปสู่แอคชั่นเรารู้สึกว่า ฉากแอคชั่นให้ดีไซน์ peak ขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้ผ่าน การเอาใจช่วยจากคนดูสู่ตัวละครเนาะมันมัน มันเรารู้สึกว่าอันนี้มันแอคชั่นสำหรับเรามากกว่าครับ
อ่ะอีกหนึ่ง
มันจริงๆจริงๆเสริมนิดนึงค่ะมันมันเป็นเรื่องชะตากรรมชีวิตของตัวละครมากกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบการต่อสู้บู๊ล้างผลาญเนาะอย่างทั้งเต๋อตัวละครเต๋อที่พี่ไต้ฝุ่น ตัวละครเอ่อเปลว ตัวละครมกร ตัวละครเอ่อเบสสี่ตัวเนี้ยทั้งเรื่องก็ดูเหมือนเขาแอคชั่นเยอะแต่จริงๆมัน มันเราคุยกันว่ามันจะไม่ใช่แอคชั่นแบบสู้แล้วหลบได้ทุกจังหวะอะไรอย่างเงี้
อ่า
เออ
ยเออ
อ่า
พระเอกก็บาดเจ็บเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
อีกหนึ่งผู้กำกับฮะเรื่องนี้เรื่องไงบ้างฮะ
ค่ะ พี่ปี้ช่วยเสริมเรื่องเรื่อง production
ผมผมว่าสมัยนี้มันไม่ใช่แอคชั่นแบบที่แบบเป็น
production นิดนึง
martial art หรืออะไรมันคือ real อะแล้วแต่ตัวละครแต่ละตัวมันมีมันมีมันมีมิติของมันน่ะไม่มีใครดีที่สุดและไม่มีใครเลวที่สุดทุกอย่างมันกลมหมดแล้วมันตีแผ่บริบทของสังคมซึ่งมันก็ทันสมัยมากเหมือนยุคนี้เราคุยกันเรื่องเรื่องกฎหมายเรื่องตำรวจซีรีส์เรื่องนี้มันบอกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน่ะว่าทุกอย่างมันถูกดองแช่แข็งไว้ในตู้เย็นซึ่งเป็น symbolic อะอะไรที่เราจะแช่มันไว้เราแช่ในตู้เย็นน่ะเราแค่เอาตัวละครของคนมาทะลุผ่านมันเพื่อเชื่อมโยงว่าในอดีต กฎหมายมันเป็นยังไงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นยังไงปัจจุบันมันก็ยังถูกแช่เย็นเหมือนเดิมหรือเปล่าผมว่าตรงนี้มีความน่าสนใจมากกว่าไปต้องไปแม่งสุดเลยครับผม
อืมเรียกว่าเรื่องนี้เราก็เอานักแสดงแบบมากฝีมือไว้หลายหลายคนเหมือนกันนะ
พี่ <laughs> มัน มันค่ะเรายืนห่างๆหลบมัน
อ่าฮะอ่ะอย่างคุณเคนฮะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงฮะในเรื่องนี้บทรับบทเป็นใครครับ
ก็เป็นเปลวครับ ก็เรื่องนี้ก็ชอบนะครับ ก็ชอบบทอ่านบทมาแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายดีก็ชอบชอบ feel ซีรีส์แบบนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เดี๋ยวมาลุยกันครับ
อ่าฮะเรียกว่าเตรียมตัวแบบ แน่นเลยใช่ไหม
เตรียมตัวเจ็บตัว
<laughs>
ก็ก็ปล่อยตัวปล่อยใจครับ ก็ก็ feel feel ครับ
อืม อ่ะอย่างอ่ะอ่ะเอาบายก่อน
อ่ะนี่ บายก่อน
ครับผม
คุณฮะเรียกว่าเราจะเป็นคู่ขนานกับเขาใช่ไหมฮะหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับผมก็จริงๆ ก็จะเป็นคู่ขนานกันเดินทางกันตามคู่เวลาเลยครับ ก็จะคอยช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็จริงๆ เรื่องนี้แบบไม่ใช่แค่เรื่องของแบบสีกากีอะไรต่างๆ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวละเออเขาเรียกว่าตัวละครแต่ละตัวด้วยก็จะแบบตั้งแต่ต้นกับจบเรื่องเนี่ยทุกคนมีแบบว่าเส้นเรื่องของตัวเองแล้วก็แบบไม่เหมือนเดิมตั้งแต่หมายความว่าต้นเรื่องกับท้ายเรื่องอ่ะแต่ละแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับผมจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อีกหนึ่งสาวหนึ่งสาวสาวหนึ่งเดียว ในเรื่องคุณยังไงฮะสำหรับเรื่องนี้บท
อ่าหลินรู้สึกว่าตัวละครก็นำเสนอความเป็นคนในรูปแบบหนึ่งที่เราจะได้เห็น
เดี๋ยวหลินเข้ามาได้เลยโอเค
บินมามานี่เลยค่ะ มานี่เลยค่ะ
นะห้าห้าสี่สามสองหนึ่ง
ค่ะอ่าหลินคิดว่าตัวละครเบสก็นำเสนอคนในรูปแบบหนึ่งของสังคมนี้ ซึ่งอย่างที่พี่บอกว่าคือไม่มีใครขาวไม่มีใครดำร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนจะเทาแต่ว่าทุกคนจะมีเหตุผลและปัจจัยในการกระทำของตัวเอง ซึ่งเราก็ต้องนำเสนอสิ่งนี้ออกมาให้ได้ แล้วก็ถ้าในเรื่องของการแสดงก็เป็น character ที่หลินไม่เคยได้รับเหมือนกัน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
เตรียมตัวขนาดไหนต้องมาคู่กับคุณผู้ชายทั้งสองคน
เฮ้ย ก็รู้สึกจริงๆสนุกนะรู้สึกว่าเหมือนแบบได้มาเจอเพื่อนๆแบบเอ้ยแบบ boy แมนๆอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีอ่ะ
นะอ่ะอีกหนึ่งหนุ่ม
ครับ
คุณนะคุณนะ
ท้าทายสำหรับผมมากเลยครับ เพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีอยู่จริงๆหลักๆ ก็จะมาประมาณสาม part เลยที่ผมต้องเล่น คือเขาเริ่มเหมือนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย คือเขาจะตัวตัวละครเนี้ย character เขาจะพัฒนาไปพร้อมกับคนดู คนดูจะได้เห็นว่าเขาเดินทางไปถึงตรงไหนแล้ว ถึงจุดหนึ่งเขาจะต้องกลายไปเป็นคนที่เขาไม่อยากเป็นหรือเปล่า คือเดี๋ยวคนก็ต้องดูกันต่อไปอะไรเงี้ยครับผมว่ามันท้าทายตรงนี้มากเลย ควบคู่กับการที่ว่าทำกับเพื่อนของเราเองอะไรเงี้ยครับ มันมีมันตัวละครที่มีการพัฒนา character ที่แบบมากๆเลยขอบคุณมากครับน่าจะสนุกแน่นอนนะ
แล้วก็เป็นลูกเป็นลูกพี่หนุ่มสันติ
เป็นลูกพี่หนุ่มด้วยใช่ครับ
พี่หนุ่มเชิญค่ะพี่หนุ่ม
ใกล้ไมโมโนนิด คือในเรื่องก็เล่นเป็นตู้เย็นนะครับไม่ใช่ครับคือก็รับบทเป็นตำรวจก็เป็นเป็นตำรวจที่สมัยนี้ก็หาหาดูได้ทั่วไป character ประมาณนี้ ก็โตมาด้วยวิธีที่มันไม่ถูกต้องนักตามวิถีของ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 เขาเอง แล้วก็เขาก็มีความคิดฝังใจอยู่ว่าต้องวิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถทำให้เขาที่จะ ยืนอยู่ตรงนี้ได้ทำอะไรได้มีพละกำลังได้ แล้วก็สืบพยายามที่จะตกทอดให้ไปถึงลูกว่ามึงต้องทำอย่างนี้สิมึงถึงจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ มันวิธีอื่นไม่มีทางหรอกคนความดีไม่มีจริงในโลก จนกระทั่งลูกก็ซึมซับไป คือค่อนข้างจะเป็น real นะครับมันมันเป็นเป็นการแสดงที่ก็ค่อนข้างจะเป็น realistic แล้วก็มี character ที่ชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ก็เป็นเป็นอีกบทหนึ่งที่เล่นหนังเล่นละครมา สามสิบสี่สิบ ปีก็ไม่เคยเห็นบทที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเป็นที่มันพัฒนาไปจนถึงขั้นนี้เราเคยดูหนังฝรั่งดูนาเนียเข้าตู้เสื้อผ้าใช่ไหมอันนี้ตู้เย็น ตอนแรกเขาดีไซน์ไว้เป็นตู้กับข้าวนะลำบากเป็นตู้เย็นดีกว่า ก็คือมันมันเป็นเป็นเชิงสัญลักษณ์อย่างที่ทางที่โปรดิวเซอร์บอกว่ามันเป็นอะไรที่อะไรที่มันอยากเก็บก็ freeze เอาไว้ เรื่องนี้รับรองสนุกมันมันค่อนข้างจะเป็นไซไฟด้วยเป็นดราม่าเป็นฆาตกรรม เป็นสืบสวนเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างก็แปลกใหม่มากสำหรับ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 ปัจจุบันนี้ของของของบ้านเราที่ที่เปิดโอกาสให้ ละครหรือว่าซีรีส์หรืออะไรมันมันมันทะลุไปได้หมดไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นพระเอกจะต้องเป็นคนดีเป็นมันอันนี้เราจริงจังกันครับก็ยินดีครับที่ได้ร่วมงานกับทาง Thunder และก็โมโนครับขอบคุณครับ
พี่โอฮะ ยังไงฮะ
เข้าไปใกล้หน่อย
อ๋อก็ รับบทเป็นคุณครูครับ คุณครูในยุคที่ไม่ใช่สอนแค่วิชาในห้องเรียน แต่ยังดูแลลูกศิษย์ในในชีวิตจริง แล้วก็ชีวิตนอกห้องเรียนอีกด้วย ซึ่งจริงๆ โอเกิดมาในยุคที่คุณครูยังเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากฮะแล้วก็ยังคงสนุกกับการแสดงก็ฝากเนื้อฝากตัวเลยครับ
อีกหนึ่ง
ค่ะ พี่เมธ
พี่เมธ
พี่เมธจุดเริ่มต้นของเรื่องไม่เกิดเลยถ้าไม่มีพี่เมธ
ผมคือตัวก่อเรื่องฮะ
พี่พี่เมธคือตัวก่อเรื่อง
ด้วยความที่รักลูกรักเมียรักครอบครัว แต่ไม่มีปัญญาที่จะดูแลให้ดี ก็เลยต้องไปทำอะไรร้ายๆ เพื่อที่จะ หาเงินมา ให้พวกเขาซึ่งบอกไปหมดไม่ได้
ไม่ได้
เออแหมมันตรงนี้มันตัวก่อเรื่องเลย
แต่เรียกว่าบทเรานี่คือเป็นจุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหม
ก็ก็น่าจะประมาณนั้นฮะในในด้านร้ายๆครับ
เรียกว่ามันจะสะท้อนยังไงบ้างครับกับสังคมยังไงบ้างครับในบทที่เราได้อ่าน
ก็คิดสั้นนะคนคิดสั้นมีเยอะแยะมากมายในสังคมบางทีเนี่ย พอมองไม่ไกลพอเนี่ย ชีวิตก็พัง
อ่ะสุดท้ายให้ฝากติดตาม ซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะค่ะ ก็ค่ะฝากติดตามนะคะ เรื่องเอ่อ The Fridge นะคะ ย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตาย เป็นเรื่องที่วางแผนเตรียมงานมานาน แล้วก็นักแสดงทุกท่านก็เวิร์กช็อปเตรียมตัวอ่านบทร่วมกัน แล้วก็ทำการบ้าน แล้วก็เชื่อว่า อย่างที่พี่ขมบอกเลยคือบทมันสนุก ตอนนี้เราเรารอนักแสดงทุกคนสวมวิญญาณ แล้วก็ ส่งความสนุกนี้ไปให้ถึงคนดูผ่านผู้กำกับสองท่านที่เราได้มาแล้วมาร่วมกันออกแบบงานครั้งนี้ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
เรียกว่าในเรื่องนักแสดงอีกตั้ง
อีกเพียบ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ